ราคาอย่างเป็นทางการมาแล้วนะคะสำหรับ Mitsubishi Xpander เมื่อเทียบกับน้องใหม่ที่ตามมาทีหลังอย่างเจ้า Toyota Veloz เนี่ยก็ต้องบอกว่า Xpander ราคาแพงกว่า ออปชั่นน้อยกว่า แล้วจะเอาอะไรไปสู้เขาละแม่ เมื่อเทียบราคากันระหว่าง Xpander และ Veloz ทั้งสองค่ายมีรุ่นย่อยให้เลือกสองรุ่นเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็ดีนะคะ เพราะว่าจะได้เทียบกันแบบง่ายๆตรงตัวกันไปเลย รุ่นเริ่มต้นของ Xpander จะแพงกว่า Veloz ส่วนต่างทั้งหมด สี่พัน บาทค่ะ ในรุ่นท็อปเนี่ยราคาเริ่มเว้นช่วงมากขึ้นนะคะ ตัว Xpander จะแพงกว่า สองหมื่น บาท พอดูจากส่วนต่างของราคาแล้วนะคะ ก็อาจจะฟังดูไม่ได้ต่างกันมากใช่ไหมคะ แล้วทำไมคนเขาถึงแซะเจ้า Xpander เจ้าตลาดกันเยอะขนาดนี้ล่ะ วันนี้ใหม่มีคำตอบมาให้เพื่อนๆฟังกัน อย่างแรกเลยนะคะ คือราคาสูงกว่า Veloz ทั้งๆที่มีเวลาศึกษาคู่แข่งก่อนจะเปิดราคานะ ด้วยความที่ Mitsubishi Xpander นั้นเขาเป็นเจ้าตลาดใน segment Mini เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งมาตลอด สี่ ปีแน่นอนว่าต้องมีเหล่าสาวกแล้วก็คนที่ชื่นชอบสนับสนุนกันอย่างล้นหลามนะคะ ด้วยราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่าย งานดีไซน์ก็ดี ออปชั่นคุ้มค่า แต่สำหรับในรุ่น Minorchange ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เขาปรับราคาให้สูงขึ้นค่ะ จนราคาเนี่ยแทบจะไปเบียดรถ เอส ยู วี อยู่แล้ว และสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาก็ไม่ได้น่าพึงพอใจนักนะ ถ้าพูดถึงหน้าตาหมายว่าสปอร์ตดุดัน แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้น ไฟท้ายก็สวยกว่าเดิมมาก แต่ออปชั่นนี่สิที่น่าเป็นห่วงค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็เลยยกให้กับออปชันที่เพิ่มเข้ามานั้นไม่คุ้มค่ากับราคาที่เพิ่มเข้ามาค่ะ พอถ้าให้พูดกันตามตรงในรุ่น Minorchange เนี่ยการปรับเปลี่ยนดีไซน์เนี่ยมีทิศทางดีขึ้น ซึ่งมันเป็นผลพลอยได้ของลูกค้าที่จะต้องได้ตรงนี้อยู่แล้ว คนเขาก็คาดหวังกับออปชันค่ะที่จะเพิ่มเข้ามาด้วย เพื่อจะมาสู้กับ Veloz นะ แต่สิ่งที่เราได้เพิ่มมาเนี่ยกลับมีแค่นี้เอง อย่างแรกนะคะ เปลี่ยนจอเครื่องเสียงเป็นขนาด แปด นิ้วพร้อมกับระบบสัมผัส อย่างที่สอง เปลี่ยนเครื่องปรับอากาศพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิตอลแล้วก็ฟังก์ชัน Max Cool ค่ะ อย่างที่สาม เพิ่มเบรกมือไฟฟ้า อี พี บี นะคะ พร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold แล้วก็ Release อย่างที่สี่ เปลี่ยนระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ อัตราทด ซี วี ที นั่นเอง อย่างที่ห้านะคะ มีการปรับการตอบสนองของพวงมาลัยใหม่ และอย่างสุดท้าย เปลี่ยนโช้คอัพใหม่นะคะ สุดท้ายก็ต้องใช้คำว่าเศร้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าออปชันเนี่ยเพิ่มเข้ามาน้อยนะ เราไปต่อกันที่เหตุผลที่สามกันดีกว่านะคะ ออปชันโดยรวมของเขาสู้ Veloz ไม่ได้ค่ะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะ สำหรับจุดที่คนพูดถึง Xpander มากที่สุดนะคะ เมื่อ Veloz เปิดตัวเข้ามา ซึ่งใหม่เห็นด้วยนะคะ ก็คิดว่า Xpander เนี่ยควรปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะ อย่างแรกก็คือไฟหน้าเนี่ยเรายังได้เป็นแบบฮาโลเจนอยู่เลยนะคะ ความสว่างเนี่ยมันแตกต่างจากเจ้า แอล อี ดี มากๆเลยนะคะ หรือการที่เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง แต่ถุงลมนิรภัยได้มาแค่สองที่นั่งแถวหน้า ใหม่มองว่ามันน้อยไป แล้วก็ดูไม่ปลอดภัยสำหรับครอบครัวสักเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็ยังสู้ Veloz ไม่ได้ในหลายๆจุด เช่นหน้าจอมาตรวัด Wireless Charger Ambient Light ค่ะ ในเรื่องของออปชันความปลอดภัยก็เช่นเดียวกันนะคะ มีน้อยกว่า Toyota Veloz มากเลย ใหม่จะขอขึ้นเทียบให้ดูเลยนะคะ ว่าความแตกต่างของออปชันความปลอดภัยของทั้งสองรุ่นนี้มีมากน้อยแค่ไหน เห็นกันชัดเลยนะคะว่าออปชันความปลอดภัยของ Veloz นั้นแน่นกว่าพอสมควร ทุกคนน่าจะพอเข้าใจเหมือนใหม่แล้วใช่ไหมว่าทำไม Mitsubishi Xpander Minorchange ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ถึงถูกพูดถึงถูกเปรียบเทียบกับ Veloz มากขนาดนี้สำหรับความเห็นของใหม่นะคะ ก็มองว่าเราอาจจะได้เห็นเจ้าตลาดใน segment นี้เป็น Veloz แทนก็ได้นะคะ ต้องรอดูว่า Honda บี อาร์ วี ที่กำลังจะเปิดตัวออกมาจะเป็นยังไงนะคะ Mitsubishi เนี่ยจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงหรือว่าต้องรอเจนใหม่เลยทีเดียว ใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมช่วยน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ